เพราะมันลดหลั่นลงไป
เนี่ยก็โอเคได้พอดี
นั่นเนี่ยมันจะลด มันจะลดกันลงไป
เนี่ย
ใช่ใช่สวยนะสวยสวยสวยครับเบอร์8
เนี่ยมันก็จะลดกันลงไป
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ตอนนี้คุยกับหลวงพ่อนะเจ้าอาวาส
โอเคเนี่ย
โต๊ะหมู่สวยมาก
เพราะเดี๋ยวมันจะลงไปอย่างนี้ มันก็จะลงไปอย่างนี้อีกมันก็จะลดหลั่นกันไป
นี่หลวงพ่อจะจัดเรียงเองเลย
เนี่ยมันก็จะลดหลั่น
โอเคได้แล้วพอดี
ใช่ไหม
สวย
ลดหลั่นกันลงไป
เลยครับ
มันไม่น่าเกลียดหรอกไม่ใหญ่
เห็นไหม ไม่ใช่คือกำลังดีถ้าเล็กเล็กกันนี่หลอน
กำลังดี เล็กมันหลอนเนี่ยที่เขียนมันหลอน
เพราะนี่มันหน้า 10
โต๊ะอลังการมาก
เออ
นี่หน้า10หน้า10นี่มาตรฐาน มันก็จะพอดี
ของพระอาจารย์ก็จะลง
เออ
พระอาจารย์
ไปวางในโบสถ์นะ
ของพี่จะไว้ในโบสถ์
ทำสวยๆ
ตั้งในโบสถ์
โบสถ์ก็กำลังแต่งกันอยู่ กำลังตกแต่ง โต๊ะหมู่ กับพุ่มก็จะอยู่ ด้านหน้านี้นะ